เผชิญภัยองค์กรอิสระ
เออปปชเนี่ยเอ่อ พูดว่าไงนะบอกว่า
ชี้มูลความผิด
ชี้มูลความผิด เมื่อ
ละเว้นไม่จ่ายตังค์
อ่าเมื่อดำรงตำแหน่งอบจสงขลา
ค่าประมูลซื้อรถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์ขณะเป็นนายกอบจสงขลา
ครับ
มันมีประเด็นให้ถกเถียงเต็มไปหมดเลย
เออ
ตั้งแต่อันดับแรก
อืม
เมื่อถูกชี้มูลแล้วเนี่ยต้องพ้นจากตำแหน่งหรือไม่
ฮะหรือต้อง
อืม
มันก็ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกอบจสงขลา
รอศาล ก็พ้นไปแล้ว
ไม่ใช่ตำแหน่งรัฐมนตรี
ฮะ ก็พ้นไปแล้วไงตำแหน่ง
ก็พ้นไปแล้วไง
สงขลา
แต่คำถามคือแล้วตัวของตำแหน่งรัฐมนตรี ควรที่จะออกมาด้วยไม่คือตอน
ไม่พ้น ไม่เกี่ยว
คือไม่พรรคประชาธิปัตย์เองเขาเถียงกันอยู่ไงเขาบอกว่าเนี่ยถือว่ามันเป็น standard ของพรรคถ้าคุณโดนเงี้ยคุณต้องลาออก
อ๋อเขาอยากจะแสดงสปิริตเอง
ประเด็นคือมันเป็นเรื่องทุจริตหรือไม่ทุจริต
อ่าอยากแสดงสปิริตใช่
ใช่อันนี้มันเป็น
ประเด็นคือมันก็ไม่ใช่เรื่องทุจริตอีก
มันก็ไม่ใช่ มันเป็นเรื่อง ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมหรือมันเป็นเรื่องบกพร่อง
คืออย่างนี้เราอธิบายง่ายๆสั้นๆมันเป็นการซื้อรถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์
อ่า ครับ
การประมูลซื้อรถนี้เนี่ยมันเกิดขึ้น
มีคนไปร้อง
มันเกิดขึ้นก่อนที่คุณนิพนธ์เนี่ย จะมาดำรงตำแหน่งนายกอบจ
ครับมันเกิดขึ้นเมื่อตอนต้นปีห้าหก
อ่าแล้วพอ
แล้วคุณนิพนธ์เนี่ย
แล้วหลังจากคุณนิพนธ์เข้ามาเป็นตำแหน่งอบจแล้วเนี่ยนายกอบจแล้วเนี่ยมันก็มีการ
อ่า
มีคนไปร้องว่ามีการหัวประมูล
เอ่อ มันมีร้องว่าหัวประมูลแต่ขณะเดียวกันมันก็มีการยินยอมให้ตรวจรับ
อ่า ครับ
โดยคณะกรรมการซึ่งตั้งไว้แล้วเนี่ยคณะกรรมการเนี่ย ยินยอมให้ตรวจรับแต่คุณนิพนธ์เนี่ยจะไม่ยอมเซ็นคุณนิพนธ์ก็บอกให้ไปตรวจใหม่ ให้ไปตรวจสเปคใหม่ก็คือแบบก็เขาก็ตรวจสเปคแล้วยืนยันว่ามันมันถูกต้องตามสเปค
เช็คอีกรอบหนึ่งอ่า อืม
แล้วก็เอ่อ แล้วก็มีการแบบไป ไปจดทะเบียนเป็นของอบจแล้ว
กรมขนส่งทางบกอ่า
อ่ากดจดทะเบียนเป็นของอบจแล้วโดยผู้ว่าก็บอกว่ามันมีหนังสือผู้ว่ายืนยันว่า ให้รับเป็นของอบจ
ครับ
ให้รับแล้วก็ให้รับเสร็จแล้วแต่ว่าไอ้ส่วนที่สอบให้สอบไป
ครับ
ที่มันมีการสอบกันว่าหัวประมูล
อืม
ทีนี้คุณนิพนธ์แกก็ไม่ยอมรับ
อืม
อ่าคือหมายว่ารับไปแล้วเนี่ยอบจเนี่ยจดทะเบียนรับไปแล้วคุณนิพนธ์ไม่ยอมให้จ่ายตังค์
อืม
ห้าสิบเอ็ดล้านบาทจนบัดนี้โดยมีการฟ้องกันอยู่ในศาลปกครอง
เพราะคุณนิพนธ์บอกว่าเรื่องนี้มันอยู่ในศาล
อ่า แล้วฟ้องกันอยู่ในศาลปกครองคือฝ่ายฝ่ายเขาก็ฟ้องศาลปกครองว่าเมื่อคุณรับไปแล้วเนี่ยคุณต้องจ่ายตังค์
อ่า อ่า
ในชั้นศาลปกครองชั้นต้นเนี่ยคือศาลปกครองกลางเนี่ยอบจก็แพ้ไปแล้ว
ครับ
คุณนิพนธ์ก็ยืนยันว่าก็ต้องรอให้ศาลปกครองสูงสุดชี้ขาดก่อนถึงจะจ่าย
สูงสุด อืม
ปปชก็มาชี้มูลว่าเนี่ยคุณนิพนธ์เนี่ยปฏิบัติหน้าที่แบบนี้ไม่ได้
อืม
เราเว้นปฏิบัติหน้าที่ทำให้ไม่ยอมจ่ายตังค์
อืม
อันนี้ผมเพิ่งรู้นะกระซิบนะ
ครับ
ไม่จ่ายตังค์ก็ผิดปปชด้วยเว้ย
ครับ
เฮ้ย
ไม่
เสร็จแล้วเราเว้นปฏิบัติหน้าที่ไม่ยอมจ่ายตังค์เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้รัฐเสียหายเพราะเดี๋ยวจะต้องเสียค่าปรับ
ก็งงเหมือนกัน
อ่าโดนโดนโดนเขา
เสียอะไรคือ
คือปปชเดือดร้อนแทนนายทุน
ฟ้องร้อง
ไม่รู้ว่าเขาเดือดร้อนเขาบอกว่ารัฐต้องไปจ่ายพ่วงอะไรต่างๆเนี่ยงั้นคุณนิพนธ์เนี่ย ในกรณีนี้ผิด ผิดฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่ละเว้นปฏิบัติหน้าที่แปลว่าคุณมีหน้าที่จ่ายตังค์แล้วคุณไม่จ่าย
อ่า
ผิด ผิดเว้ย
ผมก็งงเหมือนกันคำแปลกๆเหมือนกันฟังแล้วก็แปลกๆฮะ
ครับ
เฮ้ยมันผิดตรงไหนวะ มันผิดนะ ใช่สำหรับผมเนี่ย
ก็เดี๋ยวมันจะทำให้เสียค่าโง่ไง
คือคือไม่โอเคอาจจะ
คือสำหรับผมเนี่ยผมจะบอกว่าผิด ในแง่ทางปกครอง คือมันแบบว่าเออสมมุติว่า เออศาลปกครองเขาชี้แล้วว่า ชี้แล้วว่าตกลงต้องจ่าย
มัน ใช่
คุณนิพนธ์เนี่ย
ก็มีศาลปกครองอยู่แล้ว
เออศาลปกครองต้องจ่าย
จริงๆมันก็เป็นเขตอำนาจศาลปกครองนี่
ใช่ใช่แต่ว่าเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยไอ้ส่วนที่มันแบบอบจเขาเตรียมเงินไว้ห้าสิบเอ็ดล้านใช่ไหมส่วนที่ต้องจ่ายค่าปรับค่าอะไรต่างๆเกินค่าหรือชาธรรมเนียมการขึ้นค่าขึ้นศาลแล้วเนี่ยอบจเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไปเรียกคืนมาจากคุณนิพนธ์เพราะคุณนิพนธ์เป็นคนถ่วงไม่ยอมจ่าย
ครับ
ทำให้ทำให้รัฐเนี่ยต้องจ่ายเพิ่ม เนี่ยอันเนี้ยเขามีสิทธิ์จะเรียกคืนจากคุณนิพนธ์
อ่าเป็นความรับผิดทางละเมิด
เป็นความรับผิดแล้วก็มีสิทธิ์ที่ผมคิดว่าบริษัทก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องแพ่งคุณนิพนธ์ว่า
ฮะ ครับ
เออไอการได้แค่นี้เนี่ยการถ่วงแบบนี้คุณทำให้กิจการเราเสียหายเขาฟ้องได้อันนี้ผมคิดว่าคุณนิพนธ์ต้องรับนะ
ทวง ครับ อ่าก็รับไปไม่เป็นไรแต่ปปชเกี่ยวอะไร
เออต้องรับไปแต่จะไปบอกว่าปปชนี่มันเกี่ยวตรงไหนวะผมงง
คือถ้าเกี่ยวมันเกี่ยวได้หมดไหม
เออ
หนึ่งห้าเจ็ดนี่มันกว้างไปมากเลย
แล้วคุณคุณเรามาคิดคิดในอีกมุมนะ สมมุติคุณนิพนธ์กระจายไป แล้วหลังตอนหลังมาก็มาสอบกันว่ามันหัวประมูลจริงอ่ะ
ก็ปล่อยปละละเลย
คุณนิพนธ์ก็จะโดนข้อหาปล่อยปละละเลยเข้าใจป่ะ
ใช่ ใช่ก็โดนทั้งขึ้นทั้งล่อง
เออ
ก็ทุกวันนี้คุณนิพนธ์เลยบอกยังไม่ยอมจ่ายเนี่ย
ก็โดนทั้งขึ้นทั้งล่องนะ
ก็ไม่จ่ายก็โดนไง ทุกวันนี้ที่ที่โดนเนี่ยคือไม่จ่ายนะ
คือคือใช่ใช่เข้าใจเข้าใจแต่ทุกวันนี้คุณนิพนธ์กำลังสู้อยู่คุณนิพนธ์บอกว่า
คือเราจะเรากำลังจะเห็นอะไรที่มันเกิดขึ้นกับองค์กรปราบทุจริตไทยคือ เฮ้ย คุณจ่ายเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์ที่จะผิดนะ ถึงแม้ว่าคุณไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นประมูลเองเนี่ยแต่คุณทำไมคุณไม่ตรวจสอบอ่ะ เฮ้ยทำไมคุณไม่ตรวจสอบให้รอบคอบก่อนที่จะสั่งจ่ายเงินเนี่ยคุณทำให้รัฐเสียประโยชน์นะ จ่ายไปแล้วมันเรียกคืนไม่ได้อ่ะ
อืม
มันเป็นค่าโง่มันหัวกันมาแล้วคุณสั่งจ่ายเนี่ย เราเนี่ย พิจารณาอย่างเคร่งครัดแล้วนี่คุณผิดนะ
ไม่ไม่เคร่งไม่มีเรื่องคุณนิพนธ์บอกว่าผมเนี่ยทำเรื่องไปปปชว่าจะขอไปชี้แจงแต่ปปชเนี่ยก็บอกว่ามีข้อมูลพร้อมแล้วไม่จำเป็นต้องมาชี้แจง
อ้าว เออแต่อีกด้านหนึ่งพอเวลาไม่จ่ายอันนี้คุณทำให้รัฐเสียหายนะเพราะ
คือ
อืม
ก็ฟ้องให้เวลารัฐแพ้เนี่ย คุณมันต้องรัฐเราต้องไปเสียค่าดอกเบี้ยค่าอะไรต่างๆเพิ่มนะ
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย มันตลกไหม
ใช่
แต่ความจริงเรื่องเนี้ยถ้าไปดู background จริงๆเนี่ยมันก็จะมีอะไรอีกลึกๆด้วย ผมไม่แน่ใจว่าคุณนิพนธ์แกแกรู้หรือแกคิดอะไรแต่ว่า เราต้องเข้าใจว่านายกอบจคนก่อนเนี่ย ชื่อคุณอุทิศหรืออะไรเนี่ย โดนลงโทษประหารชีวิตนะฮะ โทษฐานสั่งฆ่า
อืม
นายกเทศบาลจำได้ไหม
ฮะฮะ
นายกเทศมนตรีสงขลา สามคนนี่เป็นเพื่อนกัน นิพนธ์บุญญามณีเป็นสส แล้วก็คุณอุทิศหรืออะไรเนี่ยที่เป็นนายกอบจนี่เป็นคนที่เดินการเมืองท้องถิ่น
อืม
แล้วก็คุณอีกคนเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง
อืม
แต่ตอนหลังขัดแย้งกัน ก็คือแบบ คนที่ถูกฆ่าตายเนี่ยก็คือมาสมัครเป็นนายกเทศมนตรี เป็นนายกเทศมนตรีสงขลาแล้วก็ขัดแย้งกับอบจแต่นั้นคุณนั่นเขาก็เป็นอบจแล้วก็ ยิงแล้วก็ถูกฆ่าตาย
ครับ
คุณนายกเทศมนตรีเนี่ยถูกฆ่าตายแล้วนายกอบจเนี่ยถูกพิพากษาประหารชีวิต
ครับ
อ่าแล้วก็คือคุณนิพนธ์ก็เลยกลับลงมาเป็นนายกอบจ ใช่ไหมช่วงนั้นอ่ะอ่ากลับลงมาเลือกตั้งเป็นนายกอบจอันนี้คือสามคนเนี่ย สนิทกันมาตั้งแต่บอกตั้งแต่หนุ่มๆตั้งแต่เด็กๆทำการเมืองมา
อืม
ครับ
แล้วก็มาแตกคอกันตอนหลัง
มาชิงฐานกัน
อ่าแล้วก็คือไอ้รถรถเรื่องนี้มันประมูลมาตั้งแต่ตอนนายกคนก่อนที่ที่ถูกศาลประหารชีวิตไป
ครับ ฮะ
แต่ยังไม่ประหารนะเข้าใจว่าติดคุกอยู่
ฮะ
อืมอืม
เออก็อันนี้ก็
มันมีอะไรลึกๆของมันอยู่เราก็ไม่รู้แต่ว่าคน
background ก็ไม่รู้ ฮะ
ครับ
สงขลาก็คงรู้อะ
ครับ
เราก็ไม่แน่ใจ
แต่คือคือสภาวะแบบนี้เนี่ยทำก็ผิดไม่ทำก็ผิด จ่ายเงินก็ผิดไม่จ่ายเงินก็ผิดเพราะว่าโดนหนึ่งห้าเจ็ดได้เหมือนกันเนี่ยนะปล่อยปละละเลยด้วยเนี่ยนะ
ครับ ครับ
แล้วคุณนิพนธ์ทำไงแก้ไง
คุณนิพนธ์แกคงรอดของแกแบบแกเป็นประชาธิปัตย์เดี๋ยวก็หาวิธีทางกฎหมายเอง
อืม
ไม่ไม่รอด
แต่อันเนี้ยมันเป็นระบบราชการทั้งทั้งประเทศเนี่ยต้องต้องคิดเรื่องนี้ไง
ผมว่าเป็นเรื่อง
นายกอบจท้องถิ่นหรือว่าอะไรต่างๆเวลาที่คุณคุณทำงานเนี่ยคุณจะต้องคิดเรื่องพวกนี้
ย้ายพลังย้าย ย้ายย้ายพรรครอด
ย้ายพรรค
ไม่ไม่ ผมหมายเออผมหมายถึงว่า
ย้ายพรรครอด
รอดไม่รอดก็แล้วแต่ คนทำงานประมูลทั้งหมดทั้งประเทศมันต้องคิดเรื่องนี้
ครับ
คุณเป็นกรรมการเนี่ย คุณมีสิทธิ์เข้าคุกทั้งสองอย่าง
มันกลายเป็นทุกอย่างอยู่ ทุกอย่างอยู่ในกำมือองค์กรอิสระ
เออปปชปปท อะไรพวกเนี้ยพร้อมจะมาเล่นคุณหมดอ่ะเพราะผลงานของเขาคือการจับคน
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนิดหนึ่ง
เลือกจับได้ด้วยไง
อืม
ครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนิดหนึ่งนี่เป็นเสียงของปปชที่ออกมาแถลงในประเด็นนี้นะครับ
ในชั้นนี้คณะกรรมการพิจารณาเห็นว่าการกระทำของคุณนิพนธ์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา มีมูลความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะครับเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดและมีพฤติการกระทำการเป็นการฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยหรือสวัสดิการของประชาชนหรือละเลยไม่ปฏิบัติตามหรือปฏิบัติไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพศสองห้าสี่ศูนย์มาตราเจ็ดสิบเก้า จึงมีมติให้ส่งรายงานสำนวนการไต่สวนและเอกสารที่เกี่ยวข้องไปยังอัยการสูงสุดเพื่อฟ้อง คดีต่อศาลที่มีเขตอำนาจและไปยังผู้มีอำนาจแต่งตั้งถอดถอนเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไป สำหรับในเรื่องนี้เนื่องจากมีการกล่าวหาคุณนิพนธ์ในขณะที่ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งไม่ใช่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่อยู่ในเขตอำนาจของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยทางอัยการสูงสุดถ้าเห็นด้วยจะต้องส่งเรื่องฟ้องไปยังศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบในเขตพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ซึ่งคุณนิพนธ์บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยกำลังจะสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้กับคณะกรรมการปปช.เพราะจะสร้างความสับสนให้กับระบบราชการว่าต่อไปหากใครทำผิดทางแพ่งจะกลายเป็นอาญาทั้งหมดเพราะถ้าทุกคนกลัวว่าจะเป็นแพะแล้วจ่ายเงินตามสัญญาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโมฆะกรรมหรือทุจริตหรือไม่เพราะกลัวจะเหมือนอบจ.สงขลาตนจึงจำเป็นต้องส่งสัญญาณให้คณะกรรมการปปช.พิจารณาด้วยความรอบคอบและเป็นธรรม
ให้ผมพูดแทนคุณนิพนธ์ได้อีกว่า ถ้าคุณจ่ายเงินคุณก็คุณก็โดนปปชจับติดคุกได้อีก
โดนอยู่ดี
<laughs> แล้วอันนี้เคสนี้ก็จะไปขึ้นศาลทุจริตแล้วก็จะไปซ้ำรอยกับคุณ อ่าเดี๋ยวนะ คือคือมันศาลศาลก็จะพิพากษาสมมติศาลก็จะไปตัดสินว่า เอ่อรอให้ศาลตัดสินว่า ศาลชั้นต้นอะที่ตัดสินว่าตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ครับ
อะไรแบบเนี้ย แล้วถ้าไปอย่างนั้นคุณนิพนธ์ก็ตกเก้าอี้อยู่ดี
ก็ต้องจด แต่ไอเรื่องการหยุดการปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนเนี่ย
จะเถียงกัน
ไม่มีนะ
จะเถียงกันไม่มีตอนนี้ไม่มีเพราะมันไม่ใช่คดีที่เกิดขึ้นระหว่างเป็นรัฐมนตรีแล้วมันจะเถียงกัน
ฮะ ฮะมันคนละตำแหน่งกัน
แล้วก็จะฝ่ายการเมืองในประชาธิปัตย์ก็จะกดดันกันเองว่า นิพนธ์ไปเถอะแสดงสปิริตนะ
แสดงสปิริต
ครับครับ
<laughs> โอ้ยสนุกอันนี้ในทางการเมืองเราก็หัวเราะ